สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมา test ตัวเจ้า ISP Decimator เป็นเวอร์ชัน2 นะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงก็ใช้ไดเป็นตัวนี้นะครับ Pinnacle ของ Wampler ครับ อเมริกา clean ประมาณนี้ครับ มันก็จะมีเสียงจี่ประมาณนี้ครับ เงียบกริบเลยครับ ก็ ถ้าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก็คือ อันนี้ผมเปิดมาที่ นี่ครับ เสียง เริ่มเบาแล้วครับ แต่ถ้ามาฝั่งนี้ เสียงกีตาร์จะเริ่มเบาลงครับ การใช้งานก็สมบูรณ์แบบครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าเรายังได้ยินเสียงห่างๆอยู่ก็คือเพิ่มทีละนิดทีละนิดครับ ข้อดีของค่ายนี้ก็คือแทบจะไม่เปลี่ยนเสียงกีตาร์เลยครับ กีตาร์เดิมๆเข้าไปยังไงก็คือออกมาอย่างนั้นเลย ผมว่าค่ายนี้ทำออกมาได้ดีมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับ